สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์น่ารู้กันนะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำการทดลอง การเป่าลูกโป่งจากปากขวดนะคะ เด็กๆชมเสร็จแล้วเด็กๆลองทำการทดลองดูนะคะ แต่ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะคะ เราไปชมคลิปจากคุณมหัศจรรย์ด่านฟ้ากันเลยค่ะ
ฮันน่า ฮันน่าพบกันอีกแล้วครับผมวันนี้มหัศจรรย์ด่านฟ้าจะพาน้องๆหนูมาทดลองลูกโป่งสวรรค์บนปากขวดโดยที่ไม่ต้องใช้ก๊าซใช้เป็นหลักการของวิทยาศาสตร์อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมมีดังนี้นะครับผมขวดเปล่า น้ำส้มสายชู คัตเตอร์ ช้อนชา เบกกิ้งโซดา กรวยครับ ลูกโป่ง หนังยาง วิธีทดลองครับผมเปิดขวดครับใส่น้ำส้มเศษ1/3ของขวดโอเคครับลูกโป่งสีที่ชอบใส่ไปที่กรวยนะครับเบกกิ้งโซดาครับ3ช้อนชาครับผมหลังจากนั้นนำลูกโป่งตัวนี้ครับใส่ตรงที่ปากขวดนะครับโอเคหลังจากนั้นให้น้องๆนะครับผมปล่อยเบกกิ้งโซดาลงไปในน้ำส้มสายชูเลยนะครับครับมาแล้วครับโอ้ โห นี่ครับเราก็จะได้ลูกโป่งโดยที่ไม่ต้องใช้ก๊าซครับผมหรือเหนื่อยกับการเป่านะน้องๆนี่ครับเดี๋ยวลองมาทำอีกสักหนึ่งลูกนะครับ นี่นะครับการทดลองเราก็จบแล้วครับผมง่ายๆนะครับน้องๆหนูสามารถทำกันได้นะผมน้องๆหนูอยากให้พี่ทำการทดลองอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะผมอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้มหัศจรรย์ด่านฟ้าขอลาไปก่อนนะครับฮันน่า
เป็นไงมั่งคะเด็กๆ ชมคลิปจบลงไปแล้วเด็กๆงงไหมคะ ทำไมขวดถึงเป่าลูกโป่งได้ คำตอบก็คือ การทำปฏิกิริยาระหว่าง เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเมื่อแก๊สมีความเบากว่าอากาศ แก๊สก็จะลอยตัวสูงขึ้นเมื่อแก๊สมากเข้ามากเข้าจึงดันลูกโป่งให้พองออกได้นั่นเองนั่นก็คือคำตอบนะคะ เด็กๆชมคลิปจบลงไปแล้ว เด็กๆทำการทดลองและส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ